ครับให้ดูสภาพบรรยากาศช่วง บ่ายๆอย่างนี้ร้อนมากนะครับร้อนมากจนต้องได้ตีน้ำขนาดนี้เลยนะครับ ตีน้ำเพื่อ ลดอุณหภูมิความร้อนนะครับให้มันเย็นลง นี่คือการทำผักไฮโดรนะครับค่อนข้างจะ ดูแลค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างจะ ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเพราะความร้อน แดดร้อนมากนะครับวันนี้ร้อนมาก ร้อนแบบเปรี้ยงเลยนะครับ ความร้อนขนาดนี้ต้องอาศัยตีน้ำให้เขาจะได้ราก เขาจะได้ไม่ร้อนจัดจะได้เย็นสบาย ให้ดูสภาพบรรยากาศรอบๆที่ฟาร์มนะครับ ที่ฟาร์ม ให้ดูนาข้าวตรงนี้นะครับ ดูสภาพ อันนี้ พี่น้องไทยบ้านใหม่ บ้านทุ่งสมอหมู่ที่หนึ่งนะครับก็ได้มาตกปลาอยู่ ใกล้ๆบริเวณนี้ก็ ให้ทุกท่านได้รับชมเห็นสภาพว่าการทำมาหากิน นะครับของพี่น้องก็ค่อนข้างจะ อย่างนี้แหละฮะหากินแบบธรรมชาตินะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมภาพบรรยากาศของ การทำมาหากินของคนทางภาค เหนือตอนล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นกลางทุ่งนา นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นทางเข้ามาที่ฟาร์มนะครับ ให้ทุกท่านได้ชม บรรยากาศนะครับ ก็จะหากิน ตกปลานะครับตามคลอง หน้านี้ก็จะหากินประมาณนี้นะครับ ให้ดูสภาพของวันนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ เอาเล่าซะก่อนเดี๋ยวเด้อ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มนะครับ มื้อนี้ก็มาเที่ยวบ้านใหม่พัฒนานะครับสวัสดีครับโซนแนะนำตัวก็มองกล้องเลย มองกล้อง
ผม
ให้ว่างเด้
แนะนำชื่อคนไหม
เอ้ากระตองนะ
เอออาตองข้อมูล
เออ
ฮอร์โมน
อยู่บ้านใหม่
อยู่บ้านใหม่พัฒนา
ถูกรางวัลที่สี่
เออว่าลาวเฮานี่ละอ๋อลาวธรรมดานี่ละได้ยินข่าวว่าถูกหวยนะ
อืม โอ้โอ้ยอย่าเอามาอายเขา
เออ
<laughs> ถึงวันที่หนึ่งวันค่อยวันนั้น
ครับ
บอบอเขา
ครับ
เออ
สัมภาษณ์เอาแต่เขากิน
ก็ แสดงความ เดี๋ยว แสดงความยินดีกับส้นตองนำได้ถูกรางวัลที่สี่แล้วก็ อนาคตคาดหวังไว้ก็คือรางวัลที่หนึ่งนะครับก็ให้เพิ่นสมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับ
อ๋อเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งที่แปดจะเอา
ฮะ
ทุกหมอนะบอกว่า
เออดีแล้วล่ะส้น
เออ เนาะ ก็เป็นว่าเสียหมอที่เสีย
เออ
เขาว่าเจ้าต้องรวยวาสนาเจ้าเป็นคนรวย
ครับ
โอ้เขาแบ่งกันได้ได้คนละใบ
เมียก็หลายคน เมียก็หลายคนนะ
ครับอันนี้คือ
เออ
เป็นการพูดคุยกับส้นตองนะครับอยู่บ้านใหม่พัฒนาไปอยู่กรุงเทพนานมาส้น
แค่ปีบ่ก่อ
โอ้โห เรามาได้
อ๋อแกว่าแค่ปีก่อนเด้อ
เรามาได้กักโตแล้วติ
โอ้มาแต่วันที่เก้าหัว
เอออันนี้ก็คือเป็นระบบของสาธารณสุขเรื่องควบคุมโรคโควิดนะครับมาก็ เหตุตามระบบระเบียบของทางราชการเรียบร้อย
ประมาณหกนี่ก่อนแล้วสามนาทีเลย
นะครับ
โอเคครับ
อ่ะทีนี้แป๊บแนะนำตัวก่อน
เออ
ซื้อจริงเหรอ
เออ
สวัสดีค่ะ เอ็มออนพุทธวานอยู่หมู่ หมู่
สิบ
หมู่สิบ
อ๋อ
ตั้งอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไร นั่งคุยกัน
แล้วแล้วไปไปนครปฐมอยู่กี่มื้ออะแป๊บไป
กับญาติญาติ อยู่หนึ่งเดือนเออไปเลี้ยง ยายทวดอยู่หนึ่งเดือนแล้วก็
สบายดีกันทุกคนเนาะ
สบายดีทุกคน เปลี่ยนกันเลี้ยงคนละเดือนละเดือน
นั่นล่ะไป
เออ
เลี้ยงเลย
ดูแลพ่อแม่ก็ได้บุญได้กุศลฮะ
กะ
อ่าพอไปไหน
กะ
ลูกก็ดูแลเขาห้าวดูแลพ่อแม่
เออ
เออแม่นละ
เออ
กะ เลี้ยงดูแลกันทุกคนฮะ
ไม่ใกล้ๆเด้อเออเวลาเฮา
กะดูแลกันทุกคนอืม
นี่นะพี่น้องแมวกับพี่คำแสนส่งเงินให้ตลอด
อ่า
อยู่หัวคนละสองพันทุกเดือน
อ่าดีแล้ว
แล้วที่จริงเงินเจ้าของคนละ
ลูกหลานกะเลี้ยง
บาทเป็นละเนี้ย เฮ้เงินเจ้าของเจ้าของสี่หมื่นนะ
อืม
เรียบร้อย บอกป้าเขาว่าเอา
แค่นี้หรือว่า
เปิด
นะเดี๋ยวผมจับไมค์ก่อน
เป็นเล็กหลายมือละสามสิบ
ครับ
เดี๋ยว
สี่สิบ
อ่ามื้อนี้มื้อนี้ก็เป็นการ
เดี๋ยวใครใครเปิดเบิ้งเรื่องอะไรเนี่ย
เอ่อพูดคุยเว้านัวหัวม่วนกันเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าส้นตองท่านไปอยู่สมุทรปราการก็สิพ่อปีเพิ่งกลับมา ก็สิมา เลือกตั้งอบตนี่ละเดือนพฤศจิกายนนี่ละนะครับ แป๊บก็ไปนครปฐมมานะครับ สบายดีกันทุกคนหรือว่าแป๊บ
สบายกันสบายดีกันทุกคน สบายดีกันทุกคนก็อยู่แต่บ้านกัน
เดี๋ยว อยู่สมุทรปราการมาไหมไม่ไปหาหนู
โควิดก็บ่ได้ออกไปทางใดแล้วก็อยู่
อืม
<laughs> คุยกับพี่กับน้องอยู่ในบ้านนั่นแหละ
อ๋อว่า ภาวนาอยากไม่ลูกก็ว่าเนาะเป็นไรลูกจะไปส่งเงินมาให้ก็ว่าเนาะ
เดี๋ยว
เงินนะครับ
ก็ต้องจะได้เปิดเบิ่งกับเขา
ครับอันนี้ก็เป็นการพูดคุยพบปะ
เลือกเอาง่ายๆ มันว่าอยู่
นะครับ ของโซน
สมุทรปราการ
โซนตองครับมาแป๊บนะครับบ้านใหม่พัฒนาอย่างไรก็ฝากพี่น้องเบิ่งเด้อคลิปช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนลนะครับเข้าไปแล้วก็ กดติดตามเบิ่ง สาระเบิ่งความรู้ต่างๆนะครับที่มามอบให้กับพี่น้อง
คุณหนูมานะเอ๊ะคือไปตรงนี้ต้องให้
ที่ติดตามช่องภัทรวดีนะครับ
อย่าง
เอามื้อนี้คุยกันพอสำนี้กันเนาะเอาไว้ไปต่อกันหลายๆเรื่องในคลิปเดียวกันนี้เอาสวัสดีครับ
นั่นน่ะผักเขาเนี่ยสวยบ่
เอา สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้มาบ้านพี่หนู นะครับแล้วก็พี่สืบใส่พักอยู่เด้อ
เนี่ยผัก
พี่ป้องน่าจะคอยติดตามอยู่แล้ว <laughs> เออ
ใช่ไหม โอ้ย กูกำลังติดไฟปลาหมึกอยู่มึง
ครับมื้อนี้ เก็บหลายบ่พี่หนู
บ่หลายสิบยี่สิบ
อ่า
ยี่สิบ
ยี่สิบกว่าถุง
ประมาณยี่สิบกว่าถุงช่วงนี้โลเท่าไหร่พี่หนู
กะหกสิบ
หกสิบบาทหกสิบบาทก็ถือว่าค่อนข้าง จะ สูงละ
ค่อนข้างดี
เออค่อนข้างดีเพราะว่าปกติมัน ยี่สิบบาทนึงนะครับก็ถือว่าราคาสูง
ยี่สิบบาท พูดถึงหน้าหนาว
เดี๋ยวให้เบิ่งสภาพผักกันนะ อันนี้คือกินแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้
มันถ่ายคอพี่
ถุงละสามโล
ถ่ายคอพี่ เพื่อ
อันนี้คอส เราไปสืบมัดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะ <laughs> ดูวิธีมัดก่อน ว่าข้อแขนต้องแข็งแรงมัดให้แน่นนะครับ
แข็ง
ถ้าถ้าบนนั่นนะมันสิไป
มันจะไปช้ำครับ
ซ้ำ ไปซ้ำ นะครับต้องให้มันแน่นๆแข็งแรง ฝากทางสุพรรณได้เห็นนำนะครับ เบิ่งคลิปอยู่ตลอด <laughs> เออ
ได้ ได้เบิ่งบ่
เออ
เบิ่งว่าไปเฮ็ดอาชีพอิหยังไปเฮ็ดอิหยังกันจังได
เออ เออนี่คือ ผักไฮโดกับโบราณแล้ว
สับปะรดก็มีบอกทางคนบอกต้องการสับปะรดก็มีนะ
อืม อันนี้คือลักษณะการใส่กล่องใส่ถุงนะครับ อันนี้มาเบิ่งสับสาวรส โลเท่าใดพี่สืบสาวรส
ยี่สิบบาท
โอ้ยี่สิบบาทนะครับมีค่อนข้างเยอะ
เออ
ถ้าใครใครสนใจก็ ใครสนใจก็โทรมาสั่งเบอร์นะ
ศูนย์หกสองสี่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ
เออถ้าใครสนใจก็โทรมาตามที่เบอร์
ตังคือค่าส่งนะค่าส่งมันแพงนะ
ที่เพื่อนบอกนี้ ค่าส่งเท่าใดก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน <laughs> คุยกันนะตอนโทรสั่งนะค่าส่งเท่าใดเดี๋ยวเขาจะบวกให้ดอก ใครสนใจเสารถหรือพักให้โดก็ โทรเข้ามาตามที่เบอร์บอกไว้นั่นแหละ
ให้โดนี่คือจะบ่รับส่งหรอก
ให้ดูนี่ ส่งอันนั้น ส่งค่อนข้างใช้เวลายามันเสียเพราะว่าถ้าบดแซ่ตู้ไปแล้วมันยาก
จะเสีย
ต้องใส่ต้องใส่ตู้
แต่ว่ารถก็ส่งได้
พี่หนูฝากถึงทางสุพรรณทางพุ่นนะ
ฝากหวังใดล่ะ
อ้าวอีส่งความยังไงได้ไป
ส่งหวังใดพี่น้องพี่น้องพี่น้องสุพรรณสุพรรณนี่หมายถึง
อ่า
ทั้งสุพรรณเลยบ่
<laughs> ทางสุพรรณทางนครปฐมนะ
แต่หมายถึงไอ้พี่น้องมั่งในนครปฐมพี่น้องสุพรรณก็เออก็สำบายดีก็
เออ ทาง เออ
อันนั้นก็
สถานการณ์โควิดเดี๋ยวเป็นยังไง
เออ โคโควิดบ่มีปัญหาบ่เป็นหยังบ่มีใครเป็นหยังแล้วก็ ก็สำบายดีแล้วก็ไอ้การพักยาก็ไปได้ดี
อืม
ทั้งราคาทั้งผักเออไปได้อยู่ได้
ผักก็สวยขึ้นละ
เออผักก็ดีราคาก็
เออ
ราคาก็ซอย ก็อยู่ได้ โควิดก็โควิดกับมันก็บ่มีอะนะบ้านเฮาอ่ะบ่มี
ฉีดวัคซีนแล้วก็เร็วฮะ
เออโควิดกับวัคซีนก็ฉีดครบละสองเข็ม
ครับ
สบายดี เอาถึงบ่ได้ไปมาหากันกับหูข้าวกันยังดี
ครับก็อาศัยช่องทางช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มเด้อเบิ่ง
อืม
ได้เห็นพี่น้องความเป็นอยู่เป็นยังไง เรื่องการท่องเที่ยวกับฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วก็มาเที่ยวได้แล้วล่ะนะครับ ฝากท่านที่เข้ามาชม
เขาขอให้เดินแล้วมันว่าสับครบสองเข็มนะเดินทางได้
ถ้าสองเข็มแล้วมาเที่ยว <coughs> พักโรงแรมใดเขาก็รับ
อืม
<laughs> ถ้าฉีดเข็มเดียวนี่ยังยั่งก่อน
ดีได้สองเข็มยังอ่ะ
ยังแล้ววันที่ยี่สิบหกตุลาคม
อ๋อ
เข็มที่สองเฮายี่สิบหกตุลา แต่เฮาก็ไปอุบลมารอบแล้ว
เขากับตอนรับ
<laughs> โอ้ย ครับก็ไปแบบระมัดระวังตัวเอานะครับ ไปทางไหนก็
มันบ่แม่นจะ
ระมัดระวัง
ของพ่อไอ้นุกเขาไป ส่งพักของไหนวะเขาเขาบ่ให้เข้าอ่ะ
เหรอ หมอตามหลักถ้าหลดส่องพักแล้วขออนุโลมนะ
มันไม่ได้ฉีดจะเข็มเลยมึงเฮ้ยมึงลงไม่ได้ไง
โอ้โห
หาเขา
<laughs> โอ้ย
มันเป็นหยังเขาบ่ฉีด
ไม่ได้ฉีดจะเข็มเลยวันเถอะอืม อืมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าจะไปทางใดก็ ให้ฉีดวัคซีนจะเข็มหนึ่งก็พอได้อุ่นเนี่ย
พอได้หมดเมือดไปแล้วได้แล้ว
บ่แม่นแต่เขาย่าน
<laughs> ถ้าบ่ได้ถ้าบ่ได้ฉีดจะเข็มเลยน่าย่าน
บ่แม่นแต่เฮาย่านเขาเขาก็ย่านเฮาคือกันนะว่า
เขาบอกให้เข้าแล้ว
เออ
ไอ้เนี่ย
ไปนะ
เฮาก็ย่านเขาเขาก็ย่านเฮาอ่ะ
อ่ะก็ถือว่านิมิตหมายดีนะครับพักให้ดูก็เคลื่อนข้างว่าหกสิบกว่าบาทถือว่าราคาค่อนข้างสูง เราพักกำลังเริ่มงามละหน้าหนาวละเห็ดได้กันละ
ผักผักสวยแล้วก็ราคาอย่างนี้อยู่ได้
ได้ทุกป่า นะครับได้ทุกป่านะระยะนี้ ป่าที่เห็ดบ่ได้นี่บ่ค่อยได้ยินละได้เห็ดได้ทุกป่าอยู่
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องหากผักนี่มันบ่มีปัญหาละแต่เก่งมาบนเพลีย
อืมดีละ ดีละดีละ
อืมเพลียเพลียลงเพลียควรดีก็เอา แม่ ไปพอตักเนี่ยมันดีบ่อยากกินหน่วยกระทกโลกบ่
เราได้กินอยู่เรื่อยอยู่ขอบคุณหลายๆ
เอา เอาใต้ถุงไปไว้กินโลด
เอาเดี๋ยวจบคลิปแล้วขอบคุณพี่หนูพี่สืบที่ให้ถ่ายทำคลิป
อ่า ให้ให้เด็กน้อย
ให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ
ให้เด็กน้อยมันนั่นให้พวกไอ้น้อยไอ้นั่น เพิ่งไปบ้านเมื่อกี้นั่นซอยถอนผัก
มาอื่นไม่ถอนนะ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม
กล่องไง
ชาแนล นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องแล้วจะได้มีผลงานมา นำเสนออยู่เรื่อยๆทุก
คนเขาเล่นเป็นเขาก็
มื้อนะครับ อ้าวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ โอเค
เขานั่นไปนี่ถ้าตะปองเขากดเขาก็เห็นเขาก็ได้ยินเขาเว้า
โซปั๊บ โซขึ้นหมด
ตะปองบ่เคยเห็นเลยนะที่เฮ็ดเนี่ยให้ดูนะ
อืม
ตั้งแต่เฮ็ดให้ดูก็บ่เคยมาเลย